สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้
บอกกันหาเราไงแม่บอกว่า เสียงฟันเสียงฟัน
ผมพา มาทำบ่วงดักหนูครับ ผมใช้ บ่วงเบอร์13ครับ ใช้บ่วงเบอร์13ครับวันนี้จะ แนะนำวิธีทำบ่วงแบบว่าที่ใช้ได้นานครับ ใช้ ได้ทนครับคือว่า มันจะหมุนได้เร็วเวลาหนูวิ่งเข้าก็ บ่วงมันจะรูดเร็วครับแล้วมันแข็งด้วยครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเรามารับชมกันเลยครับ
ชื่อมาเจ็บ แต่นี่
อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ
เรียกอันนี้อ้อยแล้วเรียกคือ
มีครีมครับ มีลวดดักหนูครับ
ชาวไม่อ้อยค่ะแกรุ่น
ลวดเบอร์13ครับ
ขอชนะแกรุ่น
ก็อันนี้คือ
ของการมีใครจำ
ไม้ไผ่เราทำ นี่คือทำกับดักครับ
มันไม่กินหรอก
เริ่มต้นเลยครับอันดับแรกครับ
มันหลุดแล้วลูกนะ มันหลุดแล้ว
ผมก็จะ ตัดใช้ความยาวประมาณสัก
ต้องปิดน้ำมันหลุดแล้ว
กะเอาครับเนี่ยกะว่าบ่วงทำไปแล้วขนาดนี้
เอาออกนะมันหายแล้ว
ผมจะใช้ความยาวประมาณสัก 25-30 เซนนะครับ
แม่ก็ได้กินไปไหน
ตัดก่อนเลยครับ อันดับแรกครับ หมุนนะครับหมุนบ่วงครับ
ก็ไอ้คุณหมอฉีดเบานะ
เห็นไหมครับเนี่ย
โอ้โหเห็นแล้ว
หมุนแล้วเอาใช้ สอดเข้าไป
โอ้ไม่ต้องโทรหาพ่อแอหรอก พ่อแอทำงาน
แล้วสอดเข้าไปในนี้ครับ
แอนก็ทำตอนทำงานอยู่ตอนเย็น
แล้วเราก็ดึงใช้ครีมจับปลายครับ
ไปบ้านเจ้าแอมาอู้แย่
ดึงครับ
ยายจานโยนมาหาหนู
ดึงอีกครับ ให้เหลือประมาณแค่นี้ครับ
พักก่อน
แบบนี้
แล้วก็สอดเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ
เรียนทำเจ๊เหมือนเรียนทำแต่คุณขับเจ๊ ต้องกินก็ได้
แล้วใครกินเก่ง เต้น
นี่ครับ
ได้ไหม
สอดเข้าไปครับ
โอ้ได้มีไอทีเหรอ
แล้วก็ใช้ครีมดึง
เมียไหนเมียนทนำแต่ญาติอ้อยบาปีเวโตบาเวคุณ เราเจเนี่ยสิ่งอะไรก็ออกมากินตัวโต
ก็ สองรอบหรือว่าจะทำอีกรอบก็ได้ครับ เป็นประมาณนี้ครับ
หมดไปไหม
ให้ผมทำอีกรอบนึงครับสามรอบ
เอาไป
ใช้คีมดึงเลยครับ ก็จะได้สามรอบ แต่ก็สองรอบก็ได้แล้วครับนี่ครับ
เจ็บ
ได้สามรอบก็จะออกมา
อยาก
แบบนี้ครับ
นี่ก็พก
พอได้แบบนี้แล้ว บีบให้ชิดกันครับ
บอกน้องของพกให้
ใช้คีมครับ หมุนเลยครับ
หมดเลย กินน้ำ
แค่นี้ครับ นี่ครับ เสร็จแบบนี้แล้ว ร้อยครับใช้ปลายครับ ร้อยเข้ารูเลยครับ นี่ครับ มันก็ได้เป็นบ่วงครับเนี่ย นี่ครับ ทนครับแข็งครับเนี่ย ให้ดูเลยครับว่าแข็ง หนีบไม่ได้ครับบีบ คือมันปกติถ้าเราไม่สอดแบบเนี้ย ถ้าเราไม่สอดแบบเนี้ย มันจะบีบตัวตรงนี้ครับแล้วมันจะใช้ไม่นานมันจะไม่ค่อยวิ่ง อันนี้คือ ได้ให้นะครับ แล้วก็มา มัดเลยครับ ประมาณนี้ผมเอาประมาณนี้ เผื่อดินบางทีดินที่ดินแข็งดินเราก็สามารถเลื่อน ลวดได้ สักสองรอบครับ สามรอบก็ได้ครับ แค่นี้ครับ อันนี้ไม่ต้องใช้คีมจับนะครับเพราะว่าบางทีเผื่อเราเลื่อนนะ ง่ายๆครับ นี่ครับ เสร็จครับ รับรองครับเนี่ยครับวิ่งดีครับ
ยายขอไปเล่นกับมูนิกนะคะยาย
ก็ อย่างนี้ผมทำมาตลอดครับคือ ใช้ได้หลายปีครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแบบ ปกติเราก็จะทำแบบเนี้ย นะบางท่าน ก็จะทำแค่นี้ครับง่ายๆบางทีก็ ทำแบบนี้ ที่กับม้วนแค่ หมุนๆครับ นี่ครับ เจอส่วนมากก็เป็นแบบนี้ครับ
ร้อนนิดเดียว
ไม่ได้สอดเข้าไป
มา
พอทำแบบนี้ครับ มันก็ได้ครับมันก็ได้เหมือนกัน
ในอย่างนี้เลยมันจะไม่หาย
แต่ว่าเวลา
อนุปคบเองแล้ว
เนี่ยเวลาหนูวิ่งไปปุ๊บมันจะบีบตัวนี้ครับ ตรงนี้มันก็จะบีบเข้าไปมันทำให้ ลวดไม่ค่อยวิ่งครับพอมันติดหนูสักครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เดี๋ยวไม่เจ็บไม่เจ็บแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวกูพกก่อนกูพกก่อนแป๊บ
นี่ครับแบบนี้มัน
พกก่อน
จะไม่แข็งครับ ถ้าทำแบบนี้นี่รับรองครับ เพราะผมทำตลอดครับเนี่ย แบบนี้รับรองว่าใช้ได้นาน และวิ่งดีด้วยครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เห็นว่าคลิปนี้มีสาระก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ